นี่เราจะต้องถือหลักว่า เกิดมาเพื่อรับใช้ผู้อื่น นั่นแหละ เป็นการทำให้ก้าวหน้าไปทางพระนิพพาน เพราะว่ารับใช้ผู้อื่นนี่มันลดความยกหูชูหาง ของตัว ลดการถือตัว ถ้ามันถือตัวอยู่มันรับใช้ผู้อื่นไม่ได้ บางทีก็ต้องหลอกกันให้รับใช้ผู้อื่นอย่างนี้ก็มี แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร ถ้ามันมีการรับใช้ผู้อื่นอยู่ได้ก็เป็นการดี เพราะมันจะลดกิเลสคือความเห็นแก่ตัว นี่ขอให้ พระ บวชใหม่ จะสึกก็ตามจะอยู่ก็ตาม จงมองเห็นความจริงอันนี้ว่าการรับใช้ผู้อื่น เป็นลักษณะของมหาบุรุษ ไม่ใช่ว่าเป็นทาสเป็นขี้ข้า รับใช้เขา ไม่ใช่ อันนั้นมันอีกความหมายหนึ่ง ที่มันจำเป็นต้องเป็นทาสเป็นขี้ข้ารับใช้เขานั่นอีกความหมายหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้มันทำด้วยความสมัครใจ ในการที่จะรับใช้ผู้อื่น มันเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดแต่ไม่มีใครมองเห็นมันก็ไม่สมัครจะทำ แต่ว่าถ้ามันสมัครจะทำแล้วมันจะมีประโยชน์มากที่มันจะลดไอ้ตัวกูของกูลดอหังการมมังการมานานุสัย ตามหลักธรรมะอันสูงสุดว่าถ้าลดอหังการมาอหังการะมมังการะมานานุสัยจะได้แล้วก็เป็นพระอรหันต์ อหังการะมมังการะมานานุสัยเรียกรวมคราวเดียวกันเป็นคำยาว คือความเคยชินแห่งการสำคัญมั่นหมายเป็นตัวกูเป็นของกู อหังการะตัวกูมมังการะของกูมานะความถือตัวอนุสัยความเคยชินแห่งจิตใจ ความเคยชินแห่งจิตใจในการที่จะสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูว่าของกูนี่ เรียกเป็นบาลีคำเดียวกันว่าอหังการะมมังการะมานานุสัยยาวเฟ้ยเลย ใครละได้เป็นพระอรหันต์ ที่คนธรรมดาสามัญนี่ มัน มันยังไกลมากเลย แต่วิธีที่จะลด ได้ดีแน่นอน ไม่เล่นตลก ก็คือรับใช้ผู้อื่น ยอมลดตัวลงไปทอดตัวลงไปในการรับใช้ผู้อื่น นั่นก็เพื่อลด ความถือตัวมีตัวของตัว ก็เป็นยังไง มันเป็นของเล็กหรือของใหญ่ของต่ำหรือของสูง ที่มันเป็นลักษณะของมหาบุรุษนั่น พระมหาบุรุษตั้งใจจะทำอย่างนั้นทั้งนั้นถ้าเป็นมหาบุรุษแท้จริง มันก็ตั้งใจเสียสละเพื่อจะทำให้คนในโลกนี่ มันได้รับความ สุขได้รับความ ปลอดภัยก็ได้แล้วก็ได้รับความสุขก็ได้ได้รับสิ่งที่ดีที่เขาควรจะได้ก็ได้ ถ้าเป็นมหาจักรพรรดิที่ถูกต้องถ้ามันจะครองโลกที่ถูกต้องมันจะต้องทำหน้าที่เพื่อทุกคนได้รับประโยชน์ ที่สูงสุด ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ท่านตั้งใจจะรับใช้ผู้อื่นด้วยการบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์สี่อสงไขยแสนกัปนู่น ท่านตั้งใจจะรับใช้ผู้อื่น แต่เรามาใช้คำว่าโปรดผู้อื่น อันนี้กิเลสของคนมีกิเลสมันก็จะเห็นเป็นแง่ดีเป็นได้เปรียบได้กำไรได้อะไรเป็นเรื่องใช้คำว่าโปรดผู้อื่น แต่เนื้อแท้เนื้อแท้ก็มันแล้วคือช่วยเขาพ้นทุกข์ด้วยความเสียสละของตัว ทนยากทนลำบาก ทุกอย่างทุกประการนี่ ความหมายที่แท้จริงมันคือเพื่อรับใช้ผู้อื่น จะใช้คำว่าขนสัตว์ ซึ่งเป็นคำที่ใช้กันอยู่มากขนสัตว์ออกจากกองทุกข์ ขนสัตว์ออกจากกองทุกข์เนี่ยฟังดูมันน่าสนุกเมื่อไรมันจะเหนื่อยเท่าไรมันจะลำบากยากเข็ญเท่าไร ถ้าไม่มีจิตใจเสียสละที่จะรับใช้ผู้อื่นมันก็มีไม่ได้ ขอให้ มีความคิด จะใช้ชีวิต ของตนในการรับใช้ผู้อื่น รับใช้โลก ก็ได้ รับใช้โลก แล้วโลกจะรับใช้เราในที่สุด ถ้ามีความเห็นแก่ตัว มันก็รับใช้ไม่ได้ ถ้าเราจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาจะเป็นความดีความงามก็ขอเป็นเพื่อประโยชน์แก่แก่โลกเพื่อประโยชน์แก่โลกเกิดมาเพื่อทำให้โลกนี้มันงดงาม ไม่เอามาเป็นโลกของกูหรือเป็นตัวกู ทุกอย่างมันควรจะถือว่ามีไว้เพื่อให้โลกนี้มันงดงาม ถ้ามันมีโลกเกลี้ยงเกลี้ยงไม่มีอะไร มันก็ไม่งดงามมันทำให้มีต้นไม้มีอะไรทุกอย่างที่มันมีอยู่ในโลกกระทั่งมีสัตว์มีคน เพื่อให้โลกนี้มันงดงาม เราจึงพยายามทำให้ทุกอย่างให้ให้โลกนี้มันงดงาม รับใช้ โลก แล้วโลกจะรับใช้เรา คือจะช่วยให้เรา ได้พ้นทุกข์ ได้ได้ได้ใกล้พระนิพพานได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุด เพราะการรับใช้โลกนั้นมันทำให้หมดตัวกูของกูอย่างที่ว่ามาแล้วนี่ รับใช้โลกรับใช้โลกโลกมันจะทำให้หมดตัวกูของกูหมดความเห็นแก่ตัว หมดตัวตนหมดของตน หมดอหังการะมมังการะมานานุสัย โลกมันจะให้สิ่งนี้แก่เราถ้าเรารับใช้โลก มันจึงรับใช้โลกแล้วโลกมันก็จะรับใช้เรา ก็ให้เห็นว่า มหาบุรุษซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ย มีเจตนา แท้จริงเพื่อจะรื้อค้นในสัตว์โลก ในลักษณะที่เป็นการรับใช้ให้เขาพ้นทุกข์ แต่เรามาเรียกให้เป็นฝ่ายได้เปรียบว่าโปรด ผู้โปรดสัตว์ ผู้โปรดสัตว์นั่นคือผู้รับใช้สัตว์ ถ้าไม่มีการรับใช้หรือไม่มีความหมายการรับใช้แล้วไม่มีการโปรดสัตว์ ในการโปรดสัตว์นี่มันต้องพยายามต้องลงทุนต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลำบาก มีความรู้สึก สูงในการที่จะรับใช้โลก ทำหน้าที่สูงสุดเหมือนพระพุทธเจ้า ก็เป็นการรับใช้พระพุทธเจ้า มันจะพูดได้เลยว่ารับใช้ผู้อื่นก็คือรับใช้พระพุทธเจ้ารับใช้โลกก็คือรับใช้พระพุทธเจ้า ขอให้เราได้ใช้ชีวิตที่มีอยู่นี่ ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะทำได้ ให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เท่าที่มนุษย์ จะรับได้ คือการเสียสละ ตัวกู้ของกูออกไปออกไป ให้มันละลายไปละลายไปด้วยการเสียสละ และการที่จะให้ทำได้ง่ายได้ง่ายได้ง่ายก็คือการรับใช้ผู้อื่น มันทำให้ เสียสละความเห็นแก่ตัว ออกไป มันเป็นบุรุษสูงสุด ผู้รับใช้ผู้อื่นกลายเป็น บุคคลสูงสุด นี่จึงว่าจึงรู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่เชื่ออาจจะไม่ยอมรับ ว่าการรับใช้ผู้อื่นนั่นคือ ลักษณะของมหาบุรุษ เดี๋ยวนี้เรามันรับใช้กิเลสของตัวเอง มีอะไรอะไรก็รับใช้กิเลสของตัวเอง มีภรรยาก็รับใช้ภรรยามีสามีก็รับใช้สามี มันก็มีแต่เรื่องรับใช้ตัวเอง ซึ่ง เป็นกิเลสทั้งนั้น จะต้องมองดูดีๆว่าการรับใช้ตัวเองนี่มันเป็นเรื่องที่เพิ่มตัวกูของกู การรับใช้ผู้อื่นนั่นแหละมันจะลดตัวกูของกู นั่นขอให้ ทุกคน มองเห็นความจริงข้อนี้ และมีความตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น แล้วก็จะรับใช้ประเทศชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรได้อย่างแท้จริง ถ้ามันไม่มีเจตนาที่จะรับใช้ผู้อื่นแล้วมันก็พูดแต่ปากอะจะรับใช้ประเทศชาติศาสนานี่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นในอะไรพลเมืองที่ดีก็ไม่ได้เพราะมันไม่รับใช้ชาติ จะเป็นข้าราชการที่ดีก็ไม่ได้เพราะมันไม่รับใช้ชาติ หรือจะเป็นอะไรที่มันที่ดีกับชาติก็ไม่ได้เพราะมันไม่รับใช้ชาติ มันจะต้องมีเจตนาในการรับใช้ผู้อื่นแล้วมันก็จะรับใช้ชาติ โดยแท้จริง ถ้ามันยังเล็กไปก็รับใช้โลกไปเสียเลย โลกนี้ควรจะได้อะไรควรจะเป็นอย่างไรเราจะเสียสละยอมหมดทุกอย่าง อย่าง เจตนารมณ์ของโพธิสัตว์นะจะช่วยโลกนะ รับใช้ผู้อื่น ให้ถึงที่สุด มันชีวิตนี้มันก็ถูกใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดหมดทั้งชีวิตเลย ไม่ขยักไว้ส่วนไหนอีก ถ้าใช้ไปเพื่อรับใช้โลกรับใช้ผู้อื่นรับใช้ พระพุทธเจ้าซึ่งมีความหมายเดียวกันกับข้อที่ว่าพระพุทธองค์ก็รับใช้โลกรับใช้สัตว์โลก ในฐานะเป็นบุคคลสูงสุด ที่รับใช้โลก